คุณผู้ชมคะ สี่ วันแรกนะคะ ยอดของประชาชนที่ลงทะเบียน ดิจิทัลวอลเล็ต ทะลุไปแล้วมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนค่ะ รัฐบาลก็แจ้งยอดนะคะว่าเกินคาดค่ะ เพราะว่าระบบสามารถรองรับได้ เอาแค่ หก ชั่วโมงวันแรกนะคะ มาลงทะเบียนกันได้ถึง สิบ ล้านคนค่ะ เรื่องนี้เพื่อไทยก็มองว่าเกินเป้าจริงๆนะคะ แล้วก็ยืนยันด้วยว่าเรื่องของคดีนายเศรษฐาทวีสินที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะมีคำวินิจฉัยในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ น่าจะไม่กระทบกับโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ที่จะเดินหน้าเพื่อประชาชนค่ะ นางสาวจิรพรสินธุไพรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญของนายกที่จะตัดสินในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการดำเนินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะเนื่องจากเป็นโครงการที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปแล้วค่ะในขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ถูกพาดพิงนะคะว่าถูกวางตัวไว้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนหรือไม่ ก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะส่วนการดำเนินการในทางกฎหมายเรื่องของงบประมาณ ดิจิทัลวอลเล็ต ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่านวาระ สาม แล้วนะคะส่วนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ผ่านวาระแรกไปแล้วของสภาผู้แทนราษฎรค่ะคาดการณ์ว่าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนจะสามารถใช้จ่าย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกันทั่วประเทศได้นะคะโดยยอดตัวเลขประชาชนที่เข้ามาลงทะเบียนตรวจสอบตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐล่าสุดเช้าวันนี้นะคะมีมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนแล้วค่ะส่วนรายละเอียดของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ที่กระทรวงพาณิชย์เตรียมจะแถลงวันนี้ก็เลื่อนออกไปก่อนนะคะโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาระบุว่าขณะนี้เตรียมความพร้อมเอาไว้หมดแล้วค่ะแต่ต้องการจะรอให้ประชาชนลงทะเบียนบุคคลกันเรียบร้อยก่อนเพื่อป้องกันความสับสนนั่นเอง โดยมีการเตรียมการก็คือให้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้เดินเรื่องไปสอบถามหน่วยงานเอกชนต่างๆรวมถึงร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะคะขณะนี้แสดงตนมาแล้วล้านรายค่ะหลังจากนี้ก็จะเคลียร์กันให้ชัดและจะบอกว่าประเภทร้านค้าแบบไหนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่และเงิน ดิจิทัล Wallet สามารถซื้ออะไรได้บ้างค่ะเพื่อให้ร้านค้าทำความเข้าใจและดำเนินการได้โดยพี่น้องประชาชนก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะจึงขอเวลาอีกสักหนึ่งเดือนถ้าลงทะเบียนบุคคลเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงได้เลยและจะทำคลิปวิดีโอเพื่อทำให้เข้าใจง่ายขึ้นผ่านสื่อออนไลน์สื่อทีวีและสื่อหลักทั้งหมดเลยค่ะจะได้ไม่เกิดความสับสนและย้ำด้วยว่ากระทรวงพาณิชย์ก็มีความพร้อมอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่านโยบาย ดิจิทัล วอลเล็ต เป็นนโยบายแรกๆเลยค่ะที่ประชาชนมักจะนึกถึงนะคะเวลานึกถึงเพื่อไทยก็นึกถึง ดิจิทัล วอลเล็ต ด้วยแต่มันก็ยังมีอีกหลายนโยบายที่ประชาชนเขาอยากจะเห็นเขาเฝ้ารออยู่เหมือนกันนะคะทีมข่าวก็เลยลงไปสอบถามประชาชนนี่แหละค่ะว่าหลังจากรัฐบาลหาเสียงทำงานมาแล้วครบหนึ่งปีประชาชนมีความคาดหวังอะไรมากกว่านี้อีกหรือไม่ลองไปฟังกันดูค่ะ
สำหรับผมผมนึกถึงดิจิทัลวอลเล็ตนะผมเพราะว่าเป็นนโยบายหลักที่ทางท่านเศรษฐาเนี่ยเขาได้ตั้งไว้เป็นอย่างแรกครับผม
หนึ่งหมื่นบาทนะพี่ก็เห็นแค่นั้นแหละครับไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับ
สมรสเท่าเทียมครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่อดีตมาเนี่ยก็ความรักเป็นเรื่องที่เปิดกว้างครับ
ก็นึกถึงเป็นเรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับผม
ก็น่าจะเป็นพรบอากาศสะอาดครับผมคิดว่าอากาศประเทศไทยช่วงหลังๆมาแบบเรื่องฝุ่นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้าหรือแบบมลพิษมันเยอะครับ
ถ้าคน รากหญ้าเนี่ยส่วนมากก็จะหวังอยู่ถ้าไอ้เงินหมื่นเงินอะไรเนี้ย เงินเจียวเลตอะไรพวกนี้นะ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยค้าขายเศรษฐกิจไม่ดี
ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ ที่เป็นชิ้นเป็นอัน นะครับ แล้วก็ ที่หาเสียงไว้อะไม่เห็นจะบรรลุเลยนะครับแก๊สน้ำมัน
เศรษฐกิจเลยครับตอนนี้เศรษฐกิจค้าขายนี่เงียบมากคนที่ไปได้ก็ไปได้คนที่ไปไม่ได้ก็คือล้มกันระนาวเลยครับ
ผมอยากให้แบบผลักดันเรื่องการศึกษาหรือแบบบางคนไม่มีโอกาสนี้ก็แบบผมอยากให้เขาแบบได้ทุนหรือแบบบางคนเรียนเก่งไม่มีโอกาสก็แบบมีการการจัดแข่งขันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นครับ
อยากให้มันดีขึ้นกว่านี้พี่เพราะช่วงนี้ก็ข่าวออกว่าเงียบนะพี่
ก็หวังให้ประเทศชาติพัฒนามากขึ้นนะผมให้แบบระบบทุกอย่างทั้งระบบเศรษฐกิจระบบการศึกษาให้ดีขึ้นมากขึ้นนะผม
ก็เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวพี่ ครับอยากให้เศรษฐกิจดีๆครับคนจะได้อยู่แบบสบาย
คุณผู้ชมคะและถ้าลองไปสำรวจในโลกออนไลน์เวลานี้ต้องบอกว่านโยบาย Digital Wallet เป็นหนึ่งในนโยบายที่ถูกพูดถึงมากที่สุดด้วยนะคะโดยเฉพาะเดือนที่ผ่านมานี้หลังจากมีความชัดเจนกันไปแล้วเรื่องของการเปิดให้มาลงทะเบียนในมุมมองของนักวิชาการนะคะก็มองว่าปรากฏการณ์นี้ไม่เหนือความคาดหมายค่ะเพราะจำนวนเงินที่ประชาชนได้รับเป็นเงินฟรีนะคะได้รับฟรีๆค่ะแม้จะไม่ใช่เงินสดก็ตามนั่นเอง The Active ได้รวบรวมไว้นะคะว่านโยบายที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกโซเชียลมีเดียมีอะไรบ้างผ่านเครื่องมือ Social Eye ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ฟังเสียงสะท้อนในโลกออนไลน์นะคะในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเพื่อหาดูว่านโยบายใดที่คนบนโลกออนไลน์ให้ความสนใจมากที่สุด ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาภาพรวมที่ติด top ไฟว์ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นนโยบายเดียวกับเดือนมิถุนายนนะคะ นั่นก็คือ Digital Wallet Soft Power สมรสเท่าเทียม การบริหารจัดการน้ำ เนื่องจากเหตุการณ์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นมานะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนนั้นสนใจค่ะ มีเพียงแค่นโยบายการแจกเงิน การแจกขออภัยการแจกโฉนดที่ดินสปก.เท่านั้นที่ไม่เคยติด top ไฟว์ มาก่อนแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยก็มีติดอันดับด้วยเหมือนกันมาจากกระแสของ แฮชแท็ก เซฟทับลานนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากจะพิจารณาจากยอด engagement ยอดการกดไลค์กดแชร์ การคอมเมนต์รวมกัน ก็จะมียอดทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง เก้า ล้านกว่า engagement นะคะ ถ้าดูเฉพาะ Digital Wallet จะพบว่าเฉพาะเดือนนี้ YouTube ได้รับความนิยมสูงที่สุดเลยก็คือคลิปของการแจ้งความคืบหน้า และวิธีการลงทะเบียน Digital Wallet และจากข้อมูลข้างต้นก็พบว่านโยบายการแจกเงินหมื่นขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ยอดอยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ ล้าน engagement นะคะ โดยได้รับความสนใจมาตลอดในทุกๆเดือนที่ผ่านมาด้วยค่ะ โดยในเดือนนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนที่อยู่ในโลกออนไลน์ล้นหลามจากการแถลงความคืบหน้าของนโยบายรัฐบาล วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม มีการแจ้งกำหนดการต่างๆ ที่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ก็ได้มีการพูดถึงความคืบหน้าของโครงการ จากการแถลงของรัฐบาลอย่างเช่นเงื่อนไขของคนที่จะได้รับเงิน ช่วงเวลาการลงทะเบียนของแต่ละกลุ่มคน แบ่งเป็นบุคคลที่มีสมาร์ทโฟน บุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและร้านค้า คาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายกันไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีวิธีการลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อรับเงินค่ะ รวมไปถึงมีการแสดงความยินดีกับคนไทยที่จะได้ใช้เงินหมื่นตามนโยบายของรัฐบาลด้วย ในขณะที่นายสมชัยจิตสุชนผู้อำนวยการการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึง ที ดี อาร์ ไอ ก็สะท้อนนะคะว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่แปลกนะคะ ที่จะมีคนพูดถึงมีคนลงทะเบียนมาก เนื่องจากเป็นเงินฟรีค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็น Digital Wallet ไม่ใช่เงินสดก็ตามและแม้จะมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถซื้อของได้บางอย่าง อย่างเช่นเชื้อเพลิง ก็มาจากหลักคิดเรื่องของความพยายาม ให้เงินไหลอยู่ในพื้นที่ป้องกันการเล่นแร่แปรธาตุ แต่ก็อาจจะไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงควรมีกระบวนการในการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับการใช้จ่ายเรื่องของ Digital Wallet ค่ะ ฟังเสียงของชาวบ้านเสียงผู้คนในโลกออนไลน์กันไปแล้วนะคะ กับผลงานรัฐบาล หนึ่ง ปีเศรษฐาเรามาลองดูในมุมมองของวิชาการกันบ้างดีกว่านะคะว่า วิชานักวิชาการต่างๆ หรือว่าภาคประชาสังคมเขาตัดเกรด หรือว่าให้คะแนน หนึ่ง ปีของการทำงานในรัฐบาลนี้ยังไงกันบ้างค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีการจัดวงเสวนาขึ้นมาใช้ชื่อว่าตรวจการบ้านหนึ่งปีรัฐบาลเศรษฐานะคะซึ่งเป็นการระดมนักวิชาการเข้ามาช่วยประเมินและให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลหวังให้นำพาประเทศเนี่ยหลุดพ้นจากปัญหาสังคมเศรษฐกิจและการเมือง รองศาสตราจารย์สมชายภัคพาสวิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ได้ประเมินนโยบายของเศรษฐกิจของรัฐบาลเอาไว้นะคะโดยเฉพาะโครงการ Digital Wallet ค่ะว่ารัฐบาลได้จัดการหลายๆปัญหา ตั้งแต่แหล่งที่มาของเงินการลงทะเบียนของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแถมยังให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถย้ายทะเบียนบ้านได้ด้วยเพื่อความสะดวกในการใช้จ่ายค่ะแต่ก็ยังมีอุปสรรคนะคะคุณผู้ชมแน่นอนที่เราได้ยินกันบ่อยคือเรื่องของหนี้สาธารณะซึ่งในอนาคตอีกห้าปีนับจากนี้มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นไปถึงระดับกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จากเพดานตามกฎหมายที่ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและการที่รัฐบาลตั้งงบประมาณขาดดุลเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีก็เป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องหาเงินใช้หนี้เพราะ Digital Wallet กระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียงหนึ่งปีคาดว่าเพิ่ม จี ดี พี ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ในขณะที่หนี้สาธารณะจะเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนที่เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นสิ่งท้าทายของรัฐบาลที่จะต้องหารายได้ให้เพียงพอกับรายจ่าย เพื่อไม่ให้มีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นท่ามกลางปัญหาสังคมสูงวัยที่ไทยกำลังเผชิญอยู่ด้วยค่ะ
การใช้ไอ้ตัวดิจิทัลตัวเนี้ยมันเพิ่มหนี้สาธารณะจาก หกสิบสอง ขึ้นไปถึงประมาณ หกสิบห้า หกสิบหก แล้วในแง่นี้ก็คืองบเราใช้งบประมาณเนี่ยขาดดุลงบประมาณขาดดุลเนี่ยสูงสุดในรอบ ยี่สิบ กว่าปีนะฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาต่อไปว่าภายใต้แบบเนี้ยนะครับเงินที่จะมาใช้คืนเนี่ยเราจะหาจากที่ไหนนะครับเพราะว่าไอ้นี่กระตุ้นได้ปีเดียวนะกระตุ้นได้ปีเดียวแต่ปีต่อต่อไปยังมีหนี้ตรงนี้ค้างอยู่นะครับในกรณีพูดง่ายๆเป็นตัวเลขคุณกระตุ้นเศรษฐกิจได้หนึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยบวก จี ดี พี ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวหนี้สาธารณะเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้น สองจุดห้า เพราะฉะนั้นอีกเหลืออีก หนึ่งจุดห้า เนี่ยคุณจะต้องหาทางอื่นเพราะเศรษฐกิจมันกระตุ้นแค่ได้ปีเดียวจะทำยังไงถึงจะมีเงินเข้ามาซึ่งหมายความว่าต้องหาทางกระตุ้นให้จุดเป็น จี ดี พี เพื่อเทียบรายได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายรัฐบาลนะฮะว่าจะตอบคำถามอันนี้เกี่ยวข้องกับวินัยทางการเงินการคลังซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำอย่างอื่นคู่ขนานกันไปเพื่อมาตอบสนองต่อเรื่องรายจ่ายเพื่อไม่ให้ตัวหนี้สาธารณะมันพองออกไป
สิ่งที่รองศาสตราจารย์สมชายแนะนำให้รัฐบาลทำต่อนะคะก็คือต้องเร่งหารายได้เพิ่มค่ะเช่นผ่านการปรับปรุงประสิทธิภาพการเก็บภาษีการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มการขยายอายุเกษียณและปรับปรุงเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเพื่อให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวไปถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้รัฐจัดเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นค่ะประเด็นรัฐบาลเกรงใจเอกชนหย่อนยานแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะชวนฟังกันต่อนะคะก็คือคุณสฤณี อาชวานันทกุลกรรมการผู้จัดการด้านการพัฒนาความรู้บริษัทป่าสาระจำกัดเขามองว่านโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่นายกรัฐมนตรีแถลงต่อรัฐสภาหนึ่งในนั้นคือมีนโยบายเดียวที่ชัดเจนก็คือการแก้ปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะโดยระบุวิธีการสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจทั้งในทางบวกและทางลบในภาคการเกษตรใช้ข้อมูลจากดาวเทียมเพื่อติดตามบังคับใช้กฎหมายรวมทั้งการสร้างความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านหลัง นายกรัฐมนตรีไปเยือนกัมพูชาคาดว่ามีการพูดคุยเรื่องของฝุ่นข้ามแดนต้องติดตามกันต่อนะคะว่าจะมีผลหรือไม่เพราะยังไม่ถึงช่วงฤดูฝุ่นค่ะ และสิ่งที่ต้องจับตาอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายอากาศสะอาดด้วยนะคะว่าจะออกบังคับใช้ทันสิ้นปีนี้และสามารถใช้ได้จริงหรือไม่ ในขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลก็ยังคงมีปัญหา การจัดการอาชญากรรมและปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมไล่กันมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งปัญหาเรื่องของกากแคดเมียมที่ถูกขโมยออกจากหลุมฝังกลบในจังหวัดตากสะท้อนถึงปัญหาคอร์รัปชันที่เรื้อรังของรัฐในการจัดการกับสารพิษค่ะยังมีเหตุไฟไหม้โรงงานเก็บสารเคมีสองแห่งจังหวัดระยองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันด้วยนะคะแม้มีคำสั่งศาลให้บริษัทเอกชนชดใช้ค่าเสียหายแต่ชาวบ้านก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาไม่นับรวมกับปัญหาปลาหมอคางดำที่ยังคงระบาดหนักในเวลานี้ค่ะอีกท่านหนึ่งคือรองศาสตราจารย์มุนินทร์พงษาปานอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ทวงถามถึงเรื่องของการแก้ปัญหารัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐบาลเองก็เคยแถลงเรื่องนี้ไว้ต่อรัฐสภานะคะแต่คืบหน้าล่าสุดก็เพิ่งจะมีการตั้งกรรมการคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติและกฎหมายที่ดูจะเป็นผลงานเด่นชัดมากที่สุดก็คือกฎหมายส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศแต่ก็ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ค่ะ รองศาสตราจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้มองว่านโยบายการต่างประเทศนะคะรัฐบาลยังไม่มีความเด่นชัดในด้านของ ยุทธศาสตร์เชิงรุกระดับชาติมีเพียงแค่การค้าเท่านั้นค่ะซึ่งการที่ไทยจะเป็นรัฐที่มีอำนาจบนเวทีโลกได้ก็ต้องนิยามตัวเองใหม่ว่าจะเป็นประเทศที่ตั้งรับต่อไปหรือไม่เพราะยังไม่เห็นแผนหรือว่าวิสัยทัศน์ในทางยุทธศาสตร์ที่จะก้าวเป็นประเทศชั้นนำได้อย่างน้อยก็ในระดับอาเซียนนะคะซึ่งจากวงนี้ก็จะเห็นว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาลในทุกมิตินะคะทั้งนโยบายด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งแต่ละด้านนักวิชาการก็ยังมองว่าคงจะมีอีกหลายเรื่องที่รัฐบาลนี้อาจจะต้องปรับปรุงกันต่อไปด้วยค่ะ